คุณผู้ชมครับถ้าหากเปรียบเทียบว่าเศรษฐกิจไทยเป็นเครื่องบินหนึ่งลำเครื่องบินลำนี้นะครับจะบินได้เร็วหรือไม่ขึ้นอยู่กับสภาพของเครื่องยนต์ถ้าหากว่าเครื่องยนต์มีสภาพที่ดีเครื่องบินก็จะบินเร็วได้ครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเครื่องยนต์มีสภาพที่ย่ำแย่เครื่องบินจะบินเร็วไม่ได้ หรือเลวร้ายที่สุดเครื่องบินนั้นอาจจะตกก็เป็นได้ครับ โดยเครื่องยนต์หลักๆที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้ไปข้างหน้าได้นั้นประกอบไปด้วย4เครื่องยนต์หลักนะครับดังนี้2ตัวแรกครับอยู่ในฝั่งนี้ ตัวที่1ก็คือ การบริโภคครับ นี่คือเครื่องยนต์ตัวแรก ถัดมาตัวที่2นั่นก็คือการใช้จ่ายของภาครัฐ2ตัวแรกผ่านพ้นไปนะครับมาดูกันต่อในฝั่งนี้ครับเครื่องยนต์ตัวที่3และ4เครื่องยนต์ตัวที่3นั้นนั่นก็คือการส่งออกครับ และตัวสุดท้ายคือเครื่องยนต์อีกหนึ่งตัวที่สำคัญการลงทุนนั่นเองนะครับ ในวันนี้ThairatTVจะพาคุณผู้ชมมาเช็คสภาพของเครื่องยนต์ว่าแต่ละตัวนั้นมีสภาพเป็นอย่างไร จากข้อมูลที่รวบรวมโดยสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI นั้น ระบุว่าถ้าหากว่าเราไปดูเครื่องยนต์ตัวแรกครับนั่นก็คือ การบริโภคการบริโภคนั้นจะมีสัดส่วนประมาณ50%ของ GDP นะครับ โดยเครื่องยนต์ตัวนี้จะทำงานได้ดีคนทั่วไปก็จะต้องมีรายได้ที่ดีครับ แต่หากดูจากตัวเลขราคาสินค้าการเกษตรครึ่งแรกของปีนี้ยังคงตกต่ำอย่างต่อเนื่อง การทำงานล่วงเวลาหรือว่า OT ในโรงงานการผลิตก็ลดลง ย่อมส่งผลให้การเร่งการบริโภคไม่ได้ผลนะครับ ซึ่งสะท้อนชัดเจนจากตัวเลขการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า VAT สะท้อนมูลค่าการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนที่ไม่เพิ่มขึ้นมากนัก เมื่อเทียบกันกับปีก่อนที่มีการชุมนุมและรัฐประหาร สรุปแล้วเครื่องยนต์การบริโภคยังพอไปได้แต่เร่งเครื่องไม่ขึ้นครับ ถัดมาคือเครื่องยนต์ตัวที่2ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นความหวังของใครหลายคนที่จะมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยในปีนี้นะครับ นั่นก็คือการใช้จ่ายของรัฐบาลที่มีสัดส่วนประมาณ16%ของ GDP เครื่องยนต์นี้ทำงานช้าในตอนแรกแต่ปัจจุบันเริ่มจุดติดทำงานได้เร็วขึ้นเพราะสามารถเร่งการเบิกจ่ายงบประมาณปี 2558 ได้มากขึ้นทั้งงบรายจ่ายประจำที่เพิ่มขึ้น8%และงบลงทุนที่เพิ่มขึ้น66%สภาพของเครื่องยนต์การใช้จ่ายของรัฐบาลแม้จะมาช้าแต่ก็เร่งตัวขึ้นอย่างรวดเร็วครับ มาถึงเครื่องยนต์ที่เป็นตัวหลักและเป็นความหวังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยมาตลอดเพราะมีสัดส่วนเกิน70%ของ GDP นะครับนั่นก็คือการส่งออก องค์ประกอบใหญ่ของเครื่องยนต์นี้ก็คือการส่งออกสินค้าซึ่งไม่รวมน้ำมันและทอง ที่ปัจจุบันนั้นเริ่มออกอาการติดขัดแล้วนะครับเนื่องจากใช้งานมานานมากแต่ไม่ได้พัฒนา ในครึ่งปีแรกการส่งออกสินค้าหดตัว3.4% จากในอดีตที่เคยเพิ่มขึ้นได้กว่า10%ส่งสัญญาณว่าน่าเป็นห่วงครับ แต่ในอีกด้านหนึ่งการส่งออกด้านบริการนั่นก็คือการท่องเที่ยวยังคงทำได้ดี ยอดนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยครึ่งปีแรกเพิ่มขึ้นเกือบ30%จากปีก่อนครับ และเริ่มเห็นโรงแรมที่เริ่มคึกคักมากขึ้น แต่การท่องเที่ยวยังมีขนาดเล็กกว่าการส่งออกสินค้าอยู่มากนะครับ และที่สำคัญเมื่อเกิดระเบิดย่านราชประสงค์ ซึ่งเป็นย่านการค้าและก็ย่านเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทย อาจทำให้การท่องเที่ยวนั้นไม่สดใสมากเท่ากับครึ่งปีแรก เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเครื่องยนต์การส่งออกคงพึ่งพาได้ไม่มากนะครับ จะต้องเร่งพัฒนาเครื่องยนต์โดยด่วน เครื่องยนต์ตัวสุดท้ายที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนั่นก็คือการลงทุนครับ มีสัดส่วนต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยไม่มากนัก เวลานี้ทำงานได้ไม่เต็มที่ เพราะเมื่อการขายสินค้าในประเทศก็ไม่เพิ่มขึ้น การส่งออกสินค้าก็แย่ลง ส่งผลให้โรงงานใช้กำลังการผลิตไม่เต็มที่ เช่น ปกติเดินเครื่องจักรวันละ 8 ชั่วโมงก็เหลือเพียง 5 ชั่วโมงครับ การใช้งานไม่เต็มที่ก็ยิ่งทำให้เจ้าของกิจการไม่ใช้จ่ายเพื่อลงทุนขยายโรงงาน และการลงทุนอีกส่วนสำคัญนั่นก็คือการก่อสร้างก็ยังทรงตัว จะเห็นได้จากยอดขายปูนซีเมนต์ที่ไม่เพิ่มขึ้นนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้จึงมีอาการย่ำแย่อย่างมาก เครื่องบินจะบินได้เร็วหรือช้ายังขึ้นอยู่กับลมส่งและก็ลมต้าน โดยถ้าจะเปรียบกับเศรษฐกิจไทยก็คือปัจจัยภายนอกที่จะเข้ามากระทบนั่นเองครับ ลมต้านของเศรษฐกิจไทยที่สำคัญที่สุด คือการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ซึ่งจะเกิดขึ้นในอีก 10 ปี ส่งผลให้ประเทศไทยนั้นขาดแรงงานที่จะมาเติมภาคการผลิตเหมือนในอดีต จึงใช้โมเดลการพัฒนาแบบในอดีตต่อไปไม่ได้ครับ อีกเรื่องที่จะกลายเป็นลมต้านของการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศไทย ก็คือการที่ประเทศใหญ่อย่างเช่นจีนและสหรัฐอเมริกา เริ่มผลิตสินค้าใช้เองในประเทศมากขึ้น ส่งผลให้การค้าทั่วโลกนั้นชะลอตัวลงนะครับ สินค้าที่เคยขายได้ก็เริ่มมีคู่แข่งมากขึ้น หรือเริ่มไม่เป็นที่ต้องการของต่างชาติ แต่ว่าคุณผู้ชมครับ ประเทศไทยก็ยังมีลมส่งอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ เนื่องจากประเทศไทยตั้งอยู่กลางภูมิภาคที่มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสูงที่สุดในทศวรรษนี้ หากประเทศไทยสามารถจับตลาดประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างเช่นเวียดนาม กัมพูชา พม่า อินเดีย ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย ก็จะช่วยเร่งการเติบโตของเศรษฐกิจไทยได้ดีขึ้นครับ และเพื่อให้เครื่องบินลำนี้ หรือว่าเศรษฐกิจไทยนั้นสามารถที่จะบินต่อไปได้อย่างปลอดภัยในทุกๆเที่ยวบินนะครับ ไม่ว่าจะเผชิญกับสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญครับ ซึ่งเป็นข้อเสนอแนะจาก TDRI นั่นก็คือว่าประเทศไทยจะต้องไม่ขายสินค้าแบบเดิมๆอีกต่อไป ควรจะต้องมีการเพิ่มมูลค่าและคุณภาพของสินค้า รวมทั้งจะต้องพัฒนาสินค้าอื่นๆขึ้นมาทดแทนนะครับ อย่างเช่นการท่องเที่ยว รวมทั้งอุตสาหกรรมอาหารครับ ที่สำคัญกว่านั้นก็คือจะต้องเร่งศึกษาครับ ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิต วัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้านต่างๆ เพื่อให้เข้าใจและพัฒนาสินค้ามาตอบโจทย์ได้อย่างตรงกับความต้องการ รวมทั้งจะเป็นการทำให้ไทยนั้นสามารถที่จะก้าวทันกับการเติบโตของตลาดอย่างรวดเร็วด้วยนั่นเองครับ